วยมากโอ้ย
นี่ราคาไม่ต้องพูด โรงเรียนอินเตอร์เขาใช้กัน
เอ้ยเอาเรื่องอุ้ยของพี่น่าสวยอะแต่ของแกสวยกว่า
นี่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  เป็นไงอะไรสวยกว่า
ไอ้สวยกว่า
แค่รู้ก็ดูแล้วรู้แล้วว่าราคามันขนาดไหน
เอ้ย ก็รุ่นเดียวกันป้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สกปรก จะเปิดเทอมอยู่แล้ว ยังใส่รองเท้าคู่เก่าอีกเหรอ
โห
สกปรกสกปรก
รองเท้าเก่าๆเนี่ยกล้าไปโรงเรียนได้ไงเนี่ยโอ้ย
เหม็น เท้าเหม็น <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
เออ มันน่ามาก
<laughs> โอ้ยเหม็นเหม็นเน่าซะ
โอ้ยเหมือนได้กินอะไรเหม็นๆมาจากตรงนั้นเลยอ่ะ
ใส่ไปจริงดิ
เหม็นมาก
โอ้ใส่ไปไม่กลัวอายเขาเหรอ
เออไปโรงเรียนก็โดนล้อไปเปล่าๆโอ้ยมาก
หยุดพูดกันได้แล้ว
เอ้า หนีไปแล้ว
เอา อายจะหนีไปเลยอ่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะงั้นเราก็ไปบ้างเถอะพี่เนอะไป
มามา
รองเท้าเน่า ถึงรองเท้ามันจะเน่าแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใส่ไปโรงเรียนละกัน โอ้ยเรียนออนไลน์มาตั้งนานอยากไปเรียนที่โรงเรียนแล้วเนี่ยข้าวอาหารที่โรงเรียนก็อร่อย ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากไปโรงเรียนแล้วเก็บของเลย
เฮ้ย
อิงติง
เตงเตง
อิงติงอยู่บ้านเนาะ
เตงอยู่บ้านเปล่าซื้อรองเท้าใหม่ยัง
เต ง ซื้อรองเท้าใหม่ยัง
ขนาดนี้ไม่มีตังค์ซื้อไปโรงเรียนหรอกมั้ง
จริงเฮ้ย พี่วินเนอร์ เห็นอะไรปะ
เห็นเหมือนกัน
ตามแผน
ตามแผนไป
ไป
พี่วินเนอร์กับพี่อาย่าเหรอ มาทำไมอ่ะ
โยนเท้าขวาเท้าขวาเลี้ยวซ้ายไปเลย
เดี๋ยวซ้ายจะเอาซ้าย
เธอซ้ายไปเลยเออนั่งนี่ไป
เอามา
นั่งนี่เลย
เร็วๆติง
ติงติงรองเท้าเก่าอ่ะติง
โอ้ยรองเท้าอยู่นี่นะ
รองเท้าอยู่เนี่ย
ไปเร็วๆพี่ละไปเข้าเร็ว
อ้าว ทำไมได้ยินเสียงพี่อาย่ากับพี่วินเนอร์อ่ะ อ้าวแล้วรองเท้าหายไปไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย ในรองเท้าก็ไม่มี เราไปถามพี่อาย่ากับพี่วินเนอร์ดีกว่า
พี่ว่านะจริงๆมันไม่รู้หรอกที่เอารองเท้ามันมาซ่อนอ่ะ
จริงติงไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นหรอก
โอ้โห มันจะเก็บไว้ทำไมล่ะรองเท้าก็เหม็นโคตรสกปรกเลย
เก่าด้วยขาด้วยเหรอ
สกปรกอ่ะดำปิ๊ดปีอ่ะเห็นแล้วแบบนี่อยากโยนทิ้งอ่ะ
จริงๆไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ตรงนี้เนาะ
ไม่รู้หรอก
พี่อายาพี่เวนน่าเห็นรองเท้าพละของติงไหมอ่ะ
มาได้ไงอ่ะ
ติงมาได้ไงอะ
เนียนๆไว้ก่อนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
ใครจะไปรู้อ่ะโอ้ยรองเท้าเน่าๆเลยนะ
ใครมันจะเอาไปล่ะรองเท้าแค่นั้น
พี่เนยอย่าขำอย่าขำดิ เออก็ไม่เห็นจะรู้เลยอะไรอ่ะมาโทษคนอื่น
รองเท้าก็เหม็นใครจะไปเอาไป
เออขาดด้วยเฮ้ยเราไปกันดีกว่าพี่เนย
ไปดีกว่าไม่อยากคุยกับพวกที่ต้องใส่รองเท้าแตะไปโรงเรียนนะ
ขาดด้วยขนาด
ขนาดรองเท้าแตะยังขาดอ่ะ
เออจริง
มีตังค์ซื้อรองเท้าแตะหรือเปล่า
เออไปเถอะปะ
เหม็นเน่าอ่ะเหม็นเน่า
เออเหม็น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 คนจน
โห ถ้าเราไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียน ก็คงไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วล่ะสิ ทำไมแม่ไม่ซื้อรองเท้าคู่ใหม่แบบพี่ๆคนอื่นบ้างเลยอ่ะ
เป็นไง รองเท้าคู่ใหม่อะนะ
ก็ข่าวจัวเนาะ
ขาวจั๊ว เฮ้ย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 อิงติงติงอิงติงอิงติง
เฮ้ ย อุ้ยรองเท้าขาดด้วยนี่
อย่ามองได้ปะ
เออ
เดี๋ยวสกปรกมันเข้ารองเท้าพี่
เออสายตาติ่งอะมันสกปรกอะ
อย่ามองดิไม่ชอบอ่ะ
เอออย่ามองได้ไหม
เฮ้ยคิดยังไงกับรองเท้าใหม่ของพี่หรอช่วยรีวิวให้หน่อยดิเนี่ยเป็นไง
เออก็พอดีอะนะแบบ
สวยปะ
พูดไม่ถูกอะเออแต่มันก็แบบสวยมากอะเอ้า
ขาวปะ ไปไหนอะเต็ง ไปไหน
เฮ้ยไม่ต้องมายั่วกันเลยไม่โกรธหรอกเดี๋ยวแม่ก็ซื้อให้ใหม่
โอ้ยสมน้ำหน้าไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกเพราะไม่มีรองเท้าใส่
โอ้ยไอ้พวกรองเท้าเก่า
เฮ้ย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 
ไม่ทนแล้
เฮ้ยมันกอดเลย
ว
วิ่งหนีนะวาย
เฮ้ย มาดิมาดิตามไม่ทันดีน้องมาดิ
ทำไมต้องดูถูกกันด้วยแค่มาซื้อรองเท้าใหม่เองอ่ะ
รองเท้าพละคู่ใหม่สวยไหม
ขอบคุณค่ะแม่
แม่รักหนูนะ อิงติง จะได้มีรองเท้าใหม่ใส่ไปโรงเรียนกับเขาสักทีนะ ดีใจไหมจ๊ะ
ขอบคุณค่ะแม่เบเกอร์รุ่นใหม่หนูอยากได้มากเลยค่ะ ใส่เลยได้ไหมคะ
ใส่เลย
ว้าว ใส่เลย ได้แล้วเก็บรองเท้าเก่าเลยอุ้ยสวยมากเลยอ่ะแม่
สวยจริงด้วยลูก นี่แม่ก็ซื้อรองเท้าเบเกอร์ให้พี่ใหม่เหมือนกัน
อุ้ยใส่เลยป่ะ
อ๋อพี่ใส่เลย
โอเค
อุ้ยล้ม เดี๋ยว
ว้าวสวยมาก
อิงติงอ่ะพี่ลองทำมาคืน พี่ขอโทษนะที่เกือบทำให้ติงไม่ได้ไปโรงเรียนเลยอะ
ใช่ขอโทษนะ
เอาไปค่ะติงไม่ต้องการแล้ว แม่ซื้อรองเท้าให้ใหม่แล้วค่ะ
เฮ้ยจริงดิ
นี่ไงใส่อยู่เนี่ย
ใช่ของเบเกอร์ปะ
นี่ไงเบเกอร์ ไหนๆก็ไหนๆละพวกพี่อย่าลืมเอารองเท้าหนูไปทิ้งด้วยนะ นี่เบเกอร์รุ่นใหม่ของหนูอ่ะสวยกว่าของพี่อีก
เออเนี่ย บ๊ายบายนะ
ใหม่กว่าด้วย
ไปกลับบ้าน
ไปแม่ปะ
เฮ้ยใหม่กว่าของเราได้ไงเนี่ย
แม่ ช่วยหน่อยนะ
คุยกับแม่เลย
พี่จ๋าพาติงไปขับเฮาหน่อย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ไง
เอ้าทำไมล่ะ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้
แม่ได้ยินว่าจะไปไหนกัน
จริงอ่ะจะไปขับเฮาให้พี่จ๋าพาไป
ไม่ได้ อันตรายหมวกมีแค่ใบเดียวเอง เป็นเด็กเป็นเล็กเขาไม่นั่งมอเตอร์ไซค์เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เรื่องเหรอไม่ให้ไปเข้าใจไหม ไปเข้าบ้านกับแม่ ไป
พี่จ๋าอย่าเพิ่งไปส
ไปพี่จ๋าไปด้วยดิ
ิ
อะไร
อยากนั่งมอไซค์อ่ะ
พี่จ๋าเราเป็นแบบพี่น้องกันนะ
เออเรารู้จักกันมาตั้งนานนะพี่จ๋า
พี่น้องแบบไม่แท้
ไม่
พี่จ๋าไป
ขอนั่งหน่อยได้ไหม
ไม่ได้มันอันตราย
ไม่ต้องไปเราจะนั่ง
ไม่เป็นไรหรอก
เป็นเด็กเป็นเล็กใครซ้อนมอเตอร์ไซค์กัน
พี่จ๋าจะนั่งเอาต้องอะไรนั่งด้วยดิ
งั้น ไม่อันนี้สีอะไรเสื้อสีอะไร
พี่จ๋านั่งได้ไหม
สีฟ้า
แล้วนี่สีอะไร
สีฟ้า
แล้ววันนี้วันศุกร์สีอะไร
สีฟ้า
สีแดง
อะไรจะไปด้วยอ่ะจะไปด้วยซ้อนสามก็ได
ไม่รับรู้ค่ะ
ไม่ได้ซ้อนสามมันอันตรายงั้นไปกันสองคน
้ โอ้มันได้ อะไรอ่ะถ้าตองไม่ถ้าไม่ได้ไปตองก็ต้องไม่ต้องไป
เว้ย
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรอ่ะจะไปด้วยอ่ะ
เห็นไหม
ไม่ให้ไป
ไม่ได้ไม่ต้องไปกันสักคนนั่นแหละ ไป
เป็นเด็กอยู่แล้ว
จะไปด้วยจะไปด้วย
ก็บอกว่าไม่ได้ไงมันอันตรายเข้าใจไหม
อ่ะพี่จ๋าลงเดี๋ยวขี่เองไป
ฮะโอ๊ยไม่ได้ดีให้พี่จ๋าขับดี
อะไรนะต้องขี่เดี๋ยวซ้อนเองไหม
งั้นเอางี้ถ้าใครอยากไปต้องไปหาหมวกกันน็อกมาใครหาได้คนนั้นก็ไปกับพี่
ชื่อแมวหรือหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
พี่เขาจะมาเอาหมวกกันน็อก งั้นเราเอาหมวกกันน็อกมาซ่อนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวพี่ๆเขาก็หาไม่เจอ เราจะบอกว่าเป็นลูกโป่ง
หมวกกันน็อกอยู่ไหนในนี้แน่เลย
นี่อยู่ในนี้
อ่ะมันไม่มีอ่ะ จริงเห็นหมวกกันน็อกไหมอ่ะ
หาหมวกกันน็อกกันอยู่เหรอ
แล้วนี่อะไร
อันนี้ลูกโป่งจะเอาไว้ใส่ไว้เฉยๆ
เต็ง
ลุกขึ้นลุกขึ้นพี่จะหาหมวกกันน็อก ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ กระน้องกระน้องไม่ no oh no ได้ ปล่อยก่อนกระน้อง ส้มไปกับพี่จ๋าเอามา ไม่เขาจะไป
ติงไม่เกี่ยวด้วยนะ
ปล่อยพร้อมกันโอเคไหม
ปล่อยพร้อมกันหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อะไร อะไรเนี่ย
กำหมัดแล้วนะ โอ้ไม่ได้นั่งเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ลมเย็นนะ
ใช่ลมเย็นมาก ทางไหนอะ
อยากไปกรุงเทพอะเดี๋ยวนะ มันจำทางไม่ได้อะ ซ้ายเอ้ยขวาไม่แต่ว่าแบบ ตรงดิตรงก่อนแล้วก็ค่อยพอมันมีวงเวียนด้านหน้าใช่ไหมพี่จ๋าก็เลี้ยว
เลี้ยวไหนอะไปไหนเนี่ย
ซ้ายมั้ง ก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวทางไหนแน่เนี่ย
แต่ว่ามันจะไปถึงอ่ะมันแบบไปสองทางได้อ่ะพี่จ๋า
ทางไหนแน่เนี่ย โอ๊ย
แม่ น้ำก็แข็ง พี่จ๋าโอเคไหม
ไม่โอเค
โอเค
โอ๊ย ถึงเจ็บแต่ก็เซ็กซี
พี่จ๋าอย่าเพิ่งเซ็กซี่ลงมาก่อนไปทำแผลก่อน
่ โอ้
ลุก
โอ๊ย
ลุกขึ้น ลุกขึ้นไป
เฮ้ยแล้วรถล่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวอองตองแล้วหนูเป็นยังไงบ้างเนี่ย
โอเคสบายมาก
หันหลังนี้
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลยแล้วแขนดูดิ
ไม่เป็นไรหรอกคันเดี๋ยวก็หาย
มาไปทำแผลอาบน้ำ
ไป พี่จ๋าถามจริงเราจะเข็นไปแบบนี้เหรอ
เออก็มันขี่แล้วมันล้มอ่ะเราก็ไปแบบนี้แหละ
โอเค อะไรของพี่จ๋าพี่จ๋านึกว่าจอดดีกว่าไหม แบบเดินกว่ามันง่าย
เออหนูก็มาช่วยพี่เข็นสิ
ตามหาตั้งนานกรีดการ์ดอะไรกันแล้วแม่บอกไม่ให้นั่งมอเตอร์ไซค์ไงอองตอง
ก็ไม่